การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่มีคุณค่าก่อให้เกิดผลดีต่อสุขภาพและการเคลื่อนไหวร่างกาย ช่วยในการพัฒนาและส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ เอ็นข้อต่อ และข้อต่อในส่วนที่ได้รับการยืดเหยียดร่างกายเป็นประจำ ทำให้สามารถปฏิบัติการเคลื่อนไหวได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้กล้ามเนื้อและข้อต่อสามารถปรับเปลี่ยนระยะ ทิศทาง มุม และรูปแบบการเคลื่อนไหวได้หลากหลายอิริยาบถมากยิ่งขึ้น โดยไม่มีอาการติดขัดหรือยืดเกร็งของกล้ามเนื้อและข้อต่อให้เสียสมดุล ยิ่งไปกว่านั้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ได้กระทำด้วยความถูกต้อง เป็นประจำสม่ำเสมอ มีความเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพร่างกายของตนเอง ยังสามารถช่วยป้องกันและบำบัดรักษาอาการปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดต้นคอ และปวดศีรษะอันเกิดจากการยึดเกร็งของกล้ามเนื้อที่นำไปสู่อาการข้อยึด ข้อติด ตลอดจนปัญหาของโรคทางกายและโรคทางจิตที่ตามมาค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อยังช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้มของผู้สูงอายุได้ โดยหลักการของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นวัยใดไม่มีความแตกต่างกัน เพียงแต่รายละเอียดและท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อบางท่าอาจจะไม่เหมาะสมกับกลุ่มผู้สูงอายุ
โอเคครับ ต่อไปนี้เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อซึ่งจะไปช่วยนะครับสนับสนุนการเคลื่อนไหวให้สะดวกคล่องตัวขึ้น แล้วก็ไม่เกิดอาการยึดเกร็ง รวมทั้งส่วนหนึ่งก็ไปช่วยลดอาการปวดเมื่อยตึงที่หลังนะครับ อันนี้เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เน้นไปที่หลังส่วนล่าง และผลพลอยได้ก็จะเกิดขึ้นที่สะโพกและต้นขาด้านหลังนะครับ เป็นสำคัญที่การจัดท่าเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเราเห็นว่าถ้าผู้ที่ทำไม่ได้พิถีพิถันหรือไม่ได้รับการเรียนรู้เนี่ย เท้ามันจะแบะออกอย่างนี้ ซึ่งจะเห็นว่าเขาจะยืดตัวมาง่ายลองก้มแตะเลยครับให้เห็น อันนี้จะทำได้ง่ายมากเลย เจ้าตัวก็จะรู้เลย นี่คือผิดนะครับ ส่วนที่ถูกนี่ก็คือดูนะครับ พอเราให้เท้าตรงปั๊บแล้วเข่าเหยียดตึงปั๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยทันทีว่ายากขึ้น เพราะมันจะตึงมากและมีอาการปวดที่ใต้พับเข่า นั่นคือแสดงว่านั่นถูกต้องนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ความสำคัญก็คือ 1 เข่าเหยียดตึงปลายเท้าตั้งนะครับ แล้วงอที่ลำตัวเหยียดแขนออกมาหาปลายเท้าเท่าที่ได้นะครับ หลักการคือให้เคลื่อนไหวมาจนกระทั่งรู้สึกตึง หรือมีอาการปวดน้อยๆในส่วนบริเวณที่ยืดนั่นคือการยืดเกิดแล้วนะครับนะอันนี้นี่คือสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องแตะปลายเท้าไม่จำเป็นเพราะแต่ละคนมีความยืดหยุ่นตัวไม่เท่ากันเป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยเราเห็นว่าฝ่ายหญิงมีความยืดหยุ่นตัวดีกว่าฝ่ายชายนะก็ทำเท่าที่หลักการคือให้มาถึงตำแหน่งที่รู้สึกตึงแล้วหยุดนิ่งค้างไว้โดยประมาณ 10-15 วินาทีก็ใช้การนับในใจโอเคนะครับยืดมาแล้วก็นับในใจเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อนนะครับระหว่างที่หยุดนิ่งค้างไว้เนี่ยหนึ่งการยืดเหยียดที่ดีไม่กั้นลมหายใจนะครับจำไว้ด้วยไม่กั้นลมหายใจเพราะการกั้นลมหายใจจะทำให้เกิดอาการเกร็งและแรงเบ่งของกล้ามเนื้อทำให้ความดันสูงอีกมีผลต่อการยืดเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้ออีกและเกิดอาการรู้สึกปวดมากอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หลักการเหล่านี้ต้องเข้าใจอย่างเดียวไม่ใช่เน้นท่าทางแล้วจะต้องทำให้เหมือนคนอื่น นะครับเพราะความตึงของกล้ามเนื้อความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเริ่มต้นที่จุดของเรานะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองตามลำดับ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสามารถทำได้ก่อนการออกกำลังกายและหลังการออกกำลังกาย สามารถทำได้ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ยืน หรือนอน ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่วัยเก๋าอย่างเราจะสะดวกที่จะยืดเหยียดในอิริยาบถใดค่ะ